สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกร้อนไม่นอนนิ่งกับดิฉันนางสาวทิตินันท์ เม่นต้นสาย
กับดิฉันนางสาวทิตยาลิมทุกคนคงทราบเกี่ยวกับปัญหาโลกร้อนที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจึงอยากจะนำเสนอแนวทางการช่วยกันลดโลกร้อนง่ายๆเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา ในหัวข้อ ลดโลกร้อนจากจานอาหารค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
จากรายงานของ Food Waste Index Report 2021 พบว่าทั่วโลกมีปริมาณขยะอาหารกว่า 931 ล้านตัน ซึ่งเทียบได้กับรถบรรทุก 40 ตัน หรือประมาณจำนวนรถ 23 ล้านคันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเกิดจากผู้บริโภค 61% ผู้ประกอบการ 26% และผู้จัดจำหน่ายอาหาร 13% เฉลี่ยแล้วทั่วโลกมีปริมาณขยะอาหารคิดเป็น 74 กิโลกรัมต่อคนต่อปีกันเลยทีเดียวค่ะ โดยขยะอาหารในประเทศไทยนะคะ จากการรายงานสถานการณ์มลพิษในปี 2565 พบว่ามีปริมาณถึง 9.68 ล้านตัน โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 38% ของขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นทั้ง 26 ล้านตัน โดย 1 คนผลิตขยะอาหารถึง 146 กิโลกรัมต่อปีค่ะ สำหรับขยะอาหารที่เกิดขึ้นมาจากส่วนที่รับประทานได้ 39% และส่วนที่รับประทานไม่ได้ 61% โดยสาเหตุของขยะอาหารส่วนใหญ่จะเกิดจากอาหารที่เหลือหรืออาหารที่มากเกินความจำเป็น อาหารที่มีปริมาณมากเกินไป ซึ่งทั้งอาหารส่วนที่เหลือและอาหารส่วนที่ถูกคัดทิ้ง เป็นอาหารที่ไม่ควรจะเป็นขยะ เป็นอาหารที่สามารถบริโภคได้ ถ้าเกิดการวางแผนและการจัดการที่ดี
ผลกระทบที่เกิดจากอาหารนะคะ แม้จะเป็นเพียงแค่เศษอาหารที่ถูกมองว่าสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ แต่ความจริงแล้วเป็นขยะอาหารเนี่ยก็ส่งผลกระทบเหมือนขยะประเภทอื่นเลยค่ะ ที่สำคัญเลยคือ เศษอาหารที่ถูกย่อยสลายจากการหมักนะคะ จะทำให้เกิดแก๊สมีเทน ซึ่งเป็นแก๊สเรือนกระจกทำให้โลกร้อนค่ะ แก๊สเรือนกระจกจะถูกปล่อยออกจากอาหารทั้งหมดเนี่ยทั่วโลกเลยประมาณ 8%ค่ะ ซึ่งมีอานุภาพทำให้เกิดโลกร้อน อีกทั้งยังเป็นแหล่งเชื้อโรคและก่อให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วยค่ะ ขยะอาหารและวิธีการจัดการนะคะ ควรเริ่มจากการวางแผนค่ะ วางแผนก่อนที่จะซื้อซื้อให้พอเหมาะ ซื้อให้เหมาะต่อการใช้งาน แล้วก็ไม่ตุนอาหารค่ะ เพื่อลดการเน่าเสียของอาหารนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือ การลดการสูญเสีย เช่น การลดราคาอาหารเมื่อเราใช้เสร็จแล้วก็นำไปขายต่อได้ แต่ว่า ลดราคาอาหารลงมา หรือว่านำไป รวมกันแล้วปรุงเป็นอาหารชนิดใหม่ หรือแบ่งให้คนที่ต้องการ หรืออาจจะนำไปใช้เป็นอาหารให้สัตว์ก็ได้ค่ะ แล้วก็เมื่อขยะที่เรามีเนี่ยไม่สามารถนำมาใช้ใหม่ หรือว่าสามารถนำมาแปรรูปรับประทานได้ใหม่แล้วนะคะ ก็นำไปเข้ากระบวนการผลิตเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ เช่น ในการเกษตรอาจจะนำทำเป็นน้ำหมักหรือว่าปุ๋ยหมักชีวภาพอย่างนี้ค่ะ และท้ายที่สุดนะคะ ขั้นตอนการกำจัดค่ะ ควรเลือกกำจัดให้ถูกวิธีนะคะ เช่น การฝังกลบก็ควรฝังกลบให้ถูกวิธีเช่นกันค่ะ